อยาก ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่หนูนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เกิดอะไรกับความรักเรา สิ่งดีนี้ในวันเก่า นานเข้าก็เริ่มจืดจาง เหมือนไม่แคร์กันฉันรู้สึกยังไงก็ช่าง ลองถามหัวใจดูบ้าง ว่ายังรักกันอยู่ไหม นิ้วก้อยที่เคยเกี่ยวกันเสมอ ดูสิดูเธอแกล้งทำเป็นถือข้าวของวุ่นวาย ยามเดินด้วยกัน ก็เดินห่างฉันเหมือนไม่อยากใกล้ เธอทำให้รู้สึกได้ว่าคบฉันไป ด้วยคำว่าทน แฟนเก็บ อยู่แบบเจ็บๆอย่างคนเป็นน้อย มีหน้าที่คอยช่วยเธอบรรเทายามเหงาอ้อมแขน ไม่ใช่ตัวจริงเป็นไม่ได้แม้แต่ตัวแทนแค่คนที่เธอหลบแฟนแอบมาหาเวลาใจเช้า <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้องมาอีกแล้วค่อยมาหาสิแตกพี่น้องว่าโอ๊ยเนาะ <laughs> เอ้ยก็มาบอกกับพี่น้องเนาะญาติพี่น้องเหงาเออเนาะเออใครอยากฟังมึงกันยาโอ้มีดอกฟังให้นะพี่น้องโอ้นึกเสียว่าสงสารนะพี่น้องนะ <laughs> ไหนๆก็มาด้วยกันแล้วก็ เป็นบ้าไปด้วยกันเลยนะพี่น้องนะเป็นบ้ายังอีกนะเออนี่แหละเป็นบ้าความสุขนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะฮะเออนะฮะเออใครจะชิงใครจะชังก็ให้ช่างหัวเขาแค่ตัวเรารู้เราช่างเขาปะไรใครจะรักใครจะเกลียดใครจะเหยียดใครจะยันก็ให้ช่างหัวมันแล้วก็ให้ปล่อยเขาไป เกิดเป็นมนุษย์สิ้นสุดแค่ตายเอาอะไรมากมายในความอนัตตาโลภไปทำไมช่วงชิงแข่งขันสุดท้ายเหมือนกันละต้องไปป่าช้าจะเอาอะไรแค่รักโลภโกรธหลงไม่มีความมั่นคงบนกิเลสตัณหาเกิดแก่เจ็บตายยายต้องไปยึดมั่นสัพพสังขารล้วนอนิจจาปล่อยวางมันเสีย ทุกโคทินนา <laughs> ตีนกูตีนมึง <laughs> ดูแลกันเราเองนะจ๊ะเดี๋ยวเป็นเล็บขบนะจ๊ะพี่น้องจ๋า <laughs> อยู่เมืองหนาวนี่นะ ทรมานจริงนะพี่น้องนะ ใส่แต่รองเท้าบูทใส่แต่รองเท้าผ้าใบใช่ไหมพี่น้องทีนี้ ไอ้หนังตีนเนี่ยนะพี่น้องนะมันเป็นยังอีก <laughs> มันเป็นคือแควด้วงนี่ไหมพี่น้องแควด้วงมันเป็นยังไงอัญญามันเป็นคือฟันเลื่อยนะพี่น้องนะขนาดตัดหนังแล้วนะมันก็ออกมาอีกพี่น้องเป็นป่ะขนาดทา วัสลีนทุกวันนะพี่น้องนะ พอไม่ทาวันเดียวก็เป็นขุยขึ้นมาเลยพี่น้องซ้ำฟันหนอนนะฮะ <laughs> วันนี้คุยเรื่องอะไรดีวะ คุยเรื่อง เมียฝรั่งทำใจไม่ได้นะคะพี่น้องนะคะ เมียฝรั่งนี่นะพี่น้องว่าพื้นเมียฝรั่งอีกแล้ว เจมินจะทำเสียงดังลูก ผู้เพิ่นรับได้ก็รับได้เนาะพี่น้องเนาะผู้เพิ่นรับไม่ได้ก็รับไม่ได้นะเมียฝรั่งมันมีหลายอย่างไงนะในกรณีที่อัญญาทำนะฮะทำคลิปนะฮะพูดประสบการณ์ก็ดีนะฮะ หรือว่าบอกเรื่องราวชีวิตก็ดีนะฮะพี่น้องนะฮะ คอมเมนต์ดีๆถ้าบ่ดีคอยสิด่าแบบนี้ละพี่น้อง <laughs> นะ คลิปที่แล้วนะนะคะอัญญาบอกอะไรบอกว่า แฟนผู้จัดการใช่ไหมพี่น้องนะจัดการทุกอย่างแล้วมันนะ ทีนี้ว่า มีหนึ่งคอมเมนต์นะฮะพี่ก็จัดการเหมือนกันจัดการส้วมนะฮะมันเป็นคอมเมนต์แดกดันใช่ไหมพี่น้องเป็นคอมเมนต์ที่แบบเหมือนอิจฉานะพี่น้องนะถ้าฟังดีๆถ้าพี่น้องฟังมันเหมือนอิจฉาใช่ไหมพี่น้องจากคนที่รู้จักกันมานานหรือเป็น FC กันมานานเนี่ยนะนะฮะอันนี้ อัญญาตอบคอมเมนต์นะฮะนะฮะคอมเมนต์นะฮะ มาดามล้างส้วมผู้จัดการล้างส้วมนะฮะ จันเมนปิดประตูให้แม่หน่อยค่ะ แล้วก็จะทำเสียงดังลูกแล้วก็ ผู้จัดการล้างส้วมใช่ไหม ส้วมใครก็ต้องล้างแหละพี่น้องมึงขี้มึงก็ต้องล้างใช่ไหมบ้านมึงมึงก็ต้องล้างอยู่แล้วนะฮะนะฮะสังกับซางแล้วขอบอกเงินขอบอกแล้วนะฮะ เก็บนะฮะ สังกับซางขอบอกเงินนะฮะ ในเมื่อเจ้า เขียนแบบนี้ก็คอยก็ถือว่ามีคอนเทนต์นะฮะนะฮะเขาก็จะมาตอบเจ้านะฮะแล้วก็ คนเรานะฮะอัญญามือถือสากแต่ปากถือศีลแน่นอนนะฮะแล้วค่อยบอกแล้วนะฮะอย่าให้ค่อยแปลงร่างเป็นพันธุรักนะฮะ <laughs> ทุลักทุเล <laughs> ค่อยบอกแล้วค่อยตอบมันทุกประเด็นนะฮะพี่น้องนะคะค่อยจัดทุกประเด็นนะฮะในคอมเมนต์นะฮะ ค่อยเนี่ยนะ ให้เกียรติพี่น้องมากเลยนะ ช่องไหนอยากดังนะฮะ คอยให้เกียรติมากเลยนะฮะในการตอบคอมเมนต์นะฮะอันใดที่คอยอยากตอบคอยที่เอามาว่าในคลิปนะฮะพี่น้อง ข่อยบอกว่าผัวข่อยเป็นผู้จัดการบ่พี่น้องข่อยบ่เคยบอกไผนะคะถ้าข่อยบอกข่อยบอกออกสื่อเลยนะคะเพราะว่าพี่น้องหลังไมค์นี่ก็ ลางคนเราฮู้แล้วนะคะลางคนข่อยบ่บอกนะคะข่อยก็จะเว้ากำกวมนะคะข่อยย่านเพี้ยนเสียใจนะบางคนเขาไม่ได้มีเหมือนเราเขาก็จะอิจฉาเราใช่ไหมพี่น้อง นะฮะแล้วการเขียนคอมเมนต์นะฮะถ้าเราเป็นคนรักกันเราอย่าไปแดกดันกันพี่น้องนะเขียนให้มันเป็นคอนเทนต์นะฮะ เขียนแวะเวียนถามนะฮะอย่าเขียนแสดงออกถึงนิสัยความขี้อิจฉาของคุณนะฮะคอมเมนต์นะฮะจะบอกถึงนิสัยของบุคคลนั้นนะฮะอย่างอัญญาเป็นคนตลกคอมเมนต์อัญญาก็จะตลกนะฮะเขาจะรู้แล้วช่องนี้มันตลกนะชอบเขียนตลกแล้วไปหาเพื่อนบ่อยนะฮะไปช่องนั้นบ่อยเขาก็จะจำได้แล้วมันมาอะไรก็มาแย่ไข่มดแดงทีอะไรประมาณนี้นะฮะก็เขาก็จะรู้ว่าคนนี้ตลกนะฮะแล้วเราก็ต้องเขียนด้วยว่าหยอกหยอกนะฮะนะฮะแล้วก็ เจ้าที่เป็นอีหยังนั่นข่อยบ่สนใจนะฮะถ้าเจ้าอยากบอกว่าเจ้าเป็นผู้จัดการส้วมเจ้าก็ออกมาเว่าในคลิปเลยนะฮะ ข่อยเว้าเรื่องของข่อยในเมื่อพี่น้องอยากฮู้ข่อยก็บอกนะฮะพี่น้องหลังไมค์ข่อยที่ทำ YouTube เขาก็อยากรู้ข่อยก็เล่าเลยเดี๋ยวไปบอกในคลิปข่อยบอกสิเลยเนาะ เพราะว่าการที่ข่อยนำเสนอแต่ละเรื่องมันคือเรื่องจริงของชีวิตข่อยนะฮะแล้วข่อยจะบ่ค่อยนำเสนอชีวิตในครอบครัวข่อยเพราะปันใดนะฮะพี่น้องบางคนเพิ่นรับบ่ได้นะฮะว่าเพราะเพิ่นบ่มีเด้แม่นว่าพี่น้อง เพิ่นเฒ่าแล้วนะฮะเพิ่นเฒ่าแล้วนะฮะเพิ่นอาจจะมีก็เฮาหลายก็นั่นนะฮะแต่ว่าเขียนให้มันดีๆนะเขียนไม่ดีเจอสากนะจ๊ะนะฮะ อย่านั่งฟังเทศแต่ฟังธรรมแต่ไม่เข้าใจคำเทศและคำสอนนะฮะถ้าคุณไม่เข้าใจอัญญาจะบอกให้นะฮะว่า คุณธรรมนะฮะสัจจะวาจาเป็นเช่นไรนะฮะถึงฉันจะเป็นคนพูดไม่เพราะแต่ฉันเป็นคนตลกทำให้พี่น้องมีความสุขอัญญาก็มีความสุขนะฮะจะเห็นว่าอัญญา เป็นเมียฝรั่งกระจอกว่ะนะ ถือสากใส่วิกนะฮะเล่นตลกมันเป็นมาดามตรงไหนกูไม่เคยว่ากูเป็นมาดามสักทีนะพี่น้องนะ <laughs> กูบอกกูเป็นตลกนะฮะอันนี้มัน คือคนที่เขาสบายแล้วนะพี่น้องนะไม่มีหนาเวียกน้องก็เลยติ้งต้องมันว่าพี่น้อง <laughs> ไอ้นะจ๊ะนี่แหละพี่น้องนะมึงทำให้ได้เหมือนกูแล้วกันนะนะวันวันหนึ่งเนี่ยกูไม่ทำอะไรหรอกพี่น้องนะกูเดินหยอดหลุมหยอดตู้นะฮะพี่น้องตู้อะไรมึงตู้ล็อตมึงไงพี่น้องนะตู้สล็อตอะเยอะแยะ <laughs> นะ เงินมีเงินกูก็ทำให้มีความสุขมีน้อยกูก็มีความสุขมีมากเราก็มีความสุขใช่ไหมพี่น้องมันอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะทำอะไรนะฮะคอนเทนต์แต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะฮะอย่างอัญญาดราม่าหรือว่าอัญญาพูดเรื่องชีวิตอัญญาก็จะพูดแนวตลกนะฮะพี่น้อง บางคนก็คิดว่าไม่จริงนะ แต่คนตลกมันก็ดูเหมือนตลกอ่ะพี่น้องใช่ไหมแต่คอนเทนต์เราเป็นแบบนี้เราทำให้พี่น้องมีความสุขนะฮะไอ้เชื่อไม่เชื่อ มันก็เรื่องของคุณถ้าคุณมีปัญหาก็หลังไมค์เลยนะอัญญา73นะฮะ เขียนเลยอัญญา73นะฮะ ITA นะฮะ ID นะฮะถามหลังไมค์เลยได้เลยนะฮะพี่น้องนะ <laughs> อัญญา73นะคะITA นะคะนะคะโอเคนะคะพี่น้องนี่แหละนะคะขออยากเว่าสู้ฟังนะคะการคอมเมนต์ยังก็ดีนะคะเขาก็ มันจะส่อถึงนิสัยคุณนะคะ บุคลิกของคุณนะคะ ทุกคนที่ทำ YouTube อะเราดูออกหมดใช่ไหมพี่น้อง คอยตลกนะคนไม่มีความสุขคนไม่มีเงินไม่ตลกได้แบบนี้นะพี่น้องนะไม่หัวเราะได้ทุกวันทั้งวันนะพี่น้องนะ <laughs> เพื่อนค่อยหลังบ้านรู้ดีนะคะยูดีเอ็นดีนะคะพี่หนิงแม่บ้านอเมริกานะคะหรือว่าพี่สาออนทัวร์นะคะป้าใหม่หัวใจอ่องตองนะคะไทยพนมขุมทองคนที่อยู่หลังไมค์กับค่อยจะรู้จักค่อยดีนะคะแม้กระทั่งเชฟยันมาแล้วนะคะ <laughs> แค่นี้เลยพี่น้องขี้ข้านจมวะ นะคะ คอมเมนต์บอกถึงนิสัยคนไงพี่น้องนะนะคะ อิจฉาริษยาหรือเปล่านะคะอยู่ที่คอม